สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์อยากจะเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจที่เกิดขึ้น หลังจากที่ได้ไปเข้าร่วมอบรมฟื้นฟูเตรียมจิตใจ เพื่อเตรียมตัวปฏิญาณตนตลอดชีวิต พร้อมกับเพื่อนๆอีกสามคน ที่วัดนักบุญยอแซฟบ้านคำเกิ้ม จังหวัดนครพนม ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนอื่น ขอเล่าประวัติสั้นๆของสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งนี้นะคะ โบสถ์เก่าคำเกิ้ม หรือวัดเก่าโบราณที่บ้านคำเกิ้ม เป็นวัดคาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปัจจุบันค่ะ วัดหลังนี้สร้างโดยคุณพ่อเฟรชเนล พระสงฆ์คณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ มีสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างตะวันตกกับออก โครงสร้างผนังก่ออิฐถือปูนแข็งแรงแบบยุโรป แต่โครงสร้างหลังคาทำด้วยไม้และหลังคาก็มุงด้วยไม้แป้นเหมือนชาวบ้านอีสานสมัยนั้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าวัดแห่งนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายเลยค่ะ ปัจจุบันได้มีการสร้างวัดใหม่ขึ้นมาข้างๆ แต่ก็ยังคงบูรณะวัดหลังเก่าไว้ให้เป็นอนุสรณ์แก่ชนรุ่นหลังค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ บ้านคำเกิ้มยังเป็นดินแดนของมรณสักขี นามว่าบุญยราศียอแซฟ อุทัยพองภูมิ บุญยราศีลาวชาวไทย ท่านเป็นชาวบ้านคำเกิ้มโดยกำเนิด เป็นครูคำสอนที่ได้พลีชีวิตของท่านเป็นมรณสักขี ใกล้เมืองพลาน เขตเซโปน แขวงสวรรณเขตที่สปป.ลาวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าบ้านคำเกิ้มเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ทางด้านความเชื่อของชาวคาทอลิกจริงๆค่ะ การไปบ้านคำเกิ้มครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ทั้งการสวดภาวนา รำพึงไตร่ตรองชีวิต และการทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆและเยาวชน เวลาเห็นพวกเขายิ้ม สนุกสนาน ก็พลอยทำให้เรามีความสุขไปด้วยค่ะ พวกเขามีความน่ารักสดใสสมวัย แต่กว่าจะจับปูใส่กระด้งได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ นอกจากนั้น ซิสเตอร์ยังได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะ ต้องบอกเลยว่าการมาครั้งนี้คือการเรียนรู้ชีวิตแพร่ธรรมตามรอยธรรมทูต เราเดินตามเส้นทางในหมู่บ้าน เยี่ยมเยียนคนเจ็บไข้ได้ป่วย ผู้สูงอายุ เด็กๆเยาวชน ร่วมสวดภาวนาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เดินบ้าง ขึ้นรถบ้าง ถือว่าเป็นสีสันให้กับชีวิตค่ะ น้ำใจของชาวบ้านทำให้ซิสเตอร์รู้สึกประทับใจ พวกเขาต้อนรับพวกเราด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ถามไถ่ และก็ยังอยากให้พวกเรากลับมาเยี่ยมเยียนพวกเขาบ่อยๆด้วยค่ะ การไปเยี่ยมชาวบ้านทำให้ซิสเตอร์เห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวอีสาน ช่วยเหลือแบ่งปัน และก็ทำให้เข้าใจเลยว่า การให้มีความสุขมากกว่าการรับจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่ได้ทำให้ท้อถอย เพราะกำลังใจจากเพื่อนร่วมงาน และไมตรีจิตจากผู้คนที่พบเจอค่ะ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ทุกวันนั้นคือพระพรความรักของพระเจ้า ผ่านทางคุณแม่มหาธิการินี คณะที่ปรึกษา และสมาชิกของคณะภคินีรากางเขนแห่งอุบลราชธานี และเป็นพิเศษ คุณพ่อเฉลิมศิลป์จันลา เจ้าอาวาส ที่เป็นแรงผลักดันกำลังใจให้กับพวกเรา ซึ่งคุณพ่อมักจะย้ำเตือนพวกเราเสมอว่า ชีวิตนักบวชคือชีวิตเพื่อให้ และมีหัวใจเพื่อรัก หลังจากที่ชาร์จพลังงานจนเต็มแล้ว ก็ถึงเวลาที่ซิสเตอร์และเพื่อนๆ จะต้องกลับไปทำหน้าที่ของตนเองตามพันธกิจที่ได้รับมอบหมาย และจนกว่าพวกเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ